ใช่ค่ะ
ลืมนะคะอะไรที่เรานึกก่อนหน้านี้
ค่ะ ค่ะ
อย่างนี้ต้องถามพี่เก่งค่ะว่าสิ่งที่น้องเขาทานเนี่ยนะคะดีเบรมนะคะมีส่วนช่วยทำให้น้องเขาเรียนดีขึ้นไหมคะพี่เก่งคะ
อือฮึ ค่ะ ใช่ค่ะ คือมีส่วนโดยตรงเลยนะคะ เพราะว่าอย่างที่บอกว่าในสมองของเราเนี่ยนะคะ มันจะมีเรื่องของการส่งกระแสประสาทนะคะเขาบอกว่าเซลล์หนึ่งเซลล์เนี่ยมันจะมีเส้นใยอยู่เขาเรียกว่าเอ็กซอนกับเดนไดรต์นะคะ
ค่ะ
ซึ่งกระแสประสาทตัวนี้เมื่อมันส่งถึงกัน นั่นหมายความว่าระบบการประมวลผลของสมองจะทำงานได้ดี แล้วเขาบอกว่าทุกคนเนี่ยจะมีกระแสประสาทตรงนี้อยู่
อืม
ใครนะคะนำกระแสประสาทนี้มาใช้ได้มากกว่ากัน นั่นหมายความว่าระบบประสิทธิภาพในความจำเนี่ยก็จะเยอะกว่ากัน เพราะฉะนั้นพอน้องได้ทานผลิตภัณฑ์ตัวดีเบรมเข้าไปนะคะ
อืม
ก็ไปสนับสนุนในเรื่องของการส่งกระแสประสาทนะคะ ทำให้ระบบความจำของน้องเนี่ยดีขึ้นนะคะ
ค่ะ
สมาธิในการเรียนก็มากขึ้นค่ะ
อืมน้องทานนานไหมคะ
เอ่อนับตั้งแต่เดือนกุมภาค่ะที่ได้รับข้อมูลจากบริษัทดีเบรมนะคะพอดีได้ไปมีโอกาสได้ฟังร่วมฟังบรรยายเกี่ยวกับดีเบรมโดยผู้วิจัยที่มาจากอินเดียค่ะ
ค่ะ ค่ะ อ๋อ
Uh, you see, our uh, especially it is very good for children.
อ่าฮะ
They have a very healthy growth,
Yes.
concentrate on their studies,
Okay.
and uh, they are focused. Their brain fatigue is decreased,
Okay.
quality of sleep is improved.
Okay.
All these things results in
Okay.
uh, significant improvement of their examination results.
Okay.
So for children, uh, it is the
Excellent, very good.
excellent result, but that does not mean that middle class and elderly person should not take.
Okay.
They also suffer from lot of uh, several ailments,
Okay.
and because of its rejuvenating effect,
อ่าฮะ
it is also helpful to adults and elderly.
โอเค เขาบอกว่าอย่างนี้ครับผมถามว่าตัวดีเบรมตัวนี้เหมาะกับกลุ่มไหนบ้างนะครับที่ควรจะบริโภค เขาบอกว่าจริงๆต้องพูดไปตั้งแต่เด็กเลยฮะสมมติถ้าเกิดเป็นเด็กเองเนี่ยก็จะทำให้การพัฒนาการทำให้เด็กนอนหลับได้ง่ายขึ้นนะครับมีความทรงจำได้ขึ้น มีความทรงจำได้ยาวมากขึ้น แต่ก็ไม่ได้หมายความว่าคนที่โตแล้วจะบริโภคไม่ได้นะครับเขาบอกว่าการที่เป็นคนที่ middle age ก็คืออายุกลางๆเนี่ยก็สามารถที่จะบริโภค สามารถที่จะเป็นตัวสนับสนุนเรื่องของความทรงจำในสมองได้เช่นกันนะครับ เสียงตอบรับในประเทศไทยมีสมาชิกเอาไปใช้เป็นไงบ้าง
ถ้าเป็นที่ดีเน็ตเวิร์กของเราตอนนี้ก็มีสมาชิกของเรานะครับในบริษัทก็กว่า
ครับ
สี่หมื่น คนแล้ว
ครับ
นะครับแต่ว่าที่มีการเผยแพร่ออกไปที่มีการไปบอกต่อมีการไปใช้เนี่ยถือว่ามีการตอบรับที่ดีมากครับอาจารย์
ครับแผนขั้นตอนต่อไปของของ ดีเน็ตเวิร์กเป็นไงบ้าง
ครับ
ขั้นตอนต่อไปใน step ต่อไปที่เราคิดว่าเราจะเดินยังไง
การประชาสัมพันธ์ตัวดีเบรมนี้ใช่ไหมครับ
ครับ ครับ
ก็อย่างที่ผ่านมานะครับเมื่อช่วงบ่ายที่ผ่านมาเนี่ยก็มีการจัดการสัมมนานะครับโครงการเสริมสร้างสมองดีด้วยดีเบรมนะครับ
ครับ
อยู่ที่ศูนย์ประชุมนะครับสถาบันวิจัยจุฬาภรณ์นะครับอันนี้เป็นครั้งที่สองแล้วครับอาจารย์ครับมีการประชุมสองครั้งแล้วก็มีผู้คนที่ให้การตอบรับก็ตอนนี้ก็มีอย่างเมื่อเมื่อกลางวันนี้ครับก็ประมาณสามร้อยห้าสิบท่านด้วยกันที่ที่เข้ามาร่วมการประชุมในในวันนี้นะครับ
ครับ อืม ครับ ครับ ครับ
แม่รู้จักดีเบรมยังไงคะ
เออคุณพ่อเป็นคนนำมา มาแนะนำที่บ้านนะคะแล้วก็วันนั้นบริษัทเปิดตัวเกี่ยวกับดีเบรมที่บริษัทโดยตรงนะคะแล้วก็ตัวเองก็ได้ไปฟังข้อมูลโดยตรงจากนักวิจัยที่มาจากอินเดียค่ะก็ได้ทำให้มีความรู้สึกว่าตัวเองไว้วางใจนะคะแล้วก็คิดว่าเออสิ่งสิ่งที่สำคัญที่สุดนะคะคือลูกของเราฉะนั้นสมองเนี่ยทุกคนต้องใช้อยู่แล้วใช่ไหมคะคิดว่าเรามาดูแลตรงนี้ดีกว่าค่ะ
อ๋อ ค่ะ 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 อืม แล้วน้องนิ้งอ่าทานดีเบมแล้วรู้สึกยังไงบ้างคะ
หนูรู้สึกแบบตื่นมาไม่เพลียค่ะ แล้วก็เรียนหนังสือเก่งขึ้น อ่านหนังสือได้เข้าใจขึ้นค่ะ
อ๋อ จริงๆแล้วยากนะคะที่จะทำเกรดเฉลี่ยได้ สี่จุดศูนย์ศูนย์ เพราะว่าทุกวิชานะคะ
ค่ะ
อย่างบางวิชาน้องชอบภาษาอังกฤษเป็นพิเศษ แต่บางวิชาวิชาอื่นเนี้ยนะคะ ถ้าเกิดไม่ได้สนใจเทียบเท่ากับภาษาอังกฤษนะคะ
ค่ะ
ถ้าเกิดเรื่องของสมองไม่ได้ดีพอนะคะ ไม่สามารถทำเกรดเฉลี่ย สี่จุดศูนย์ศูนย์ ได้แน่นอนนะคะ แล้วส่วนตัวคุณแม่ค่ะ ที่คุณคุณแม่ทานด้วย
ค่ะ
คุณแม่เห็นผลหรือว่ารู้สึกถึงผลลัพธ์ในชีวิตยังไงบ้างคะ
ก็ส่วนตัวเองเออตัวเองมีอาชีพเป็นคุณครูอยู่แล้ว นะคะ
อ๋อค่ะ
ก็คือมีความรู้สึกว่าเวลาคิดหรือว่าอะไรเนี่ยเกี่ยวกับโครงการโครงการงานต่างๆที่นอกเหนือจากการเรียนการสอนเนี่ยมีความรู้สึกว่าสมองนี่มันมันแล่นได้ดีอะค่ะคิดอะไรแปลกๆใหม่ๆมันได้เยอะเพิ่มขึ้นนะคะ
ค่ะ อืม ค่ะสำหรับคุณคุณแม่เนี่ยนะคะก็ต้องถือว่าเป็นเป็นวัยผู้ใหญ่วัยทำงานนะคะพี่เก่งต้องเอ่ออธิบายเพิ่มนิดนึงว่าสำหรับการทำงานของดีเบมนะคะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะค่ะ
ในตัวของน้องที่ยังเด็กอยู่กับของคุณแม่เนี่ยนะคะ
ค่ะ
มีความต่างกันไหมคะในเรื่องของการทำงานของผลิตภัณฑ์ดีเบรมอะค่ะ
ใช่ค่ะ คือเนื่องด้วยตัวผลิตภัณฑ์ดีเบรมเนี่ยนะคะ นอกจากเรื่องของการส่งกระแสประสาทแล้วนะคะ เป็น แอนตี้อัลไซเมอร์แล้วเนี่ยเขายังทำหน้าที่นะคะในการซ่อมแซมเซลล์ประสาทนะคะ แล้วก็สร้างเซลล์ประสาทใหม่เพิ่มมากขึ้นด้วย เพราะฉะนั้นเนี่ยเมื่อเซลล์ประสาทที่มันเริ่มเสื่อม มันถูกฟื้นฟูกลับมานะคะ พร้อมกับการสร้างเซลล์ประสาทใหม่นะคะ
อืม
มันก็จะทำให้สมองของคุณแม่เองที่ทานเข้าไปเนี่ยก็คือได้ประสิทธิภาพที่มากขึ้น
ค่ะ แล้วส่วนตัวคุณแม่ทานนานไหมคะ
ก็ทานพร้อมกับน้องเลยนะคะค่ะค่ะ
อ๋อนะคะ แล้วก็รู้สึกถึงผลลัพธ์นะคะ
ค่ะ ใช่
หลังหลังจากทานคุณแม่รู้สึกยังไงบ้างคะ
ค่ะ ก็รู้สึกว่าเวลาตื่นนอนมาก็ไม่เพลียเหมือนกันนะคะเพราะเพราะว่าบางทีแบบทำงานเยอะอะไรอย่างเงี้ยกว่าจะกลับมาพักผ่อนอะไรเงี้ยก็ค่อนข้างจะแบบก่อนหน้านี้ก็มีความรู้สึกแบบช่วงเวลาตื่นนอนมันเป็นอะไรที่แบบไม่อยากตื่นอะไรอย่างเงี้ยนะคะแต่พอเราทานแล้วรู้สึกว่าเวลาตื่นแล้วมันไม่งัวเงียเหมือนเหมือนที่น้องบอกว่าไม่เพลียมีความรู้สึกว่า
ค่ะ ค่ะ อ๋อค่ะ ค่ะ
สมองมันโล่งๆนะคะก แล้วก็นอนหลับได้ลึกขึ้นนานขึ้น
ค่ะ อืมนะคะเรียกได้ว่ามีประโยชน์ตั้งแต่เริ่มตื่นนอนเราก็รู้สึกได้เลย
ค่ะ อ่า
ค่ะ
นะคะพร้อมที่จะรับรู้สิ่งใหม่ๆนะคะแล้วหลังจากที่คุณแม่นากับน้องนิ้งค่ะได้ทานไปแล้วรู้สึกเลยนะคะว่าดีเบรมมีประโยชน์ต่อเรามากมายขนาดนี้นะคะ
ใช่ค่ะค่ะ
ค่ะ
คุณแม่ได้แนะนำใครทานบ้างไหมคะน้องนิ้งบอกเพื่อนบ้างไหม
หนูกำลังจะบอกแต่หนูยังไม่บอก
อ๋อนะคะก็คือตอนนี้เนี่ยนะคะรู้สึกเลยว่าตอนนี้ตัวเองแบบว่าดีขึ้นเก่งขึ้นใช่ไหมคะเดี๋ยวต้องบอกต่อเพื่อนแล้วคุณคุณแม่กับน้องนิ้งเนี่ยคือทานมาสักระยะหนึ่งแล้วตอน
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
นี้ก็ทานต่อเนื่องเลยใช่ไหมคะ
ทานต่อเนื่องค่ะค่ะ
ค่ะ
คุณแม่ทานยังไงคะกี่เม็ด
ก็จะเป็นเช้าเม็ดเย็นเม็ดนะคะส่วนตัวน้องนี่ก็จะให้ทานวันละหนึ่งเม็ดนะคะ
ค่ะ อืม
ค่ะค่ะ
นะคะของของน้องทานช่วงเช้าหรือเย็นคะ
ค่ะ ช่วงก่อนนอนค่ะเคยเคยให้ทานตอนเช้าแล้วก็เหมือนกับว่าร่างกายเขายังเหมือนกับว่าเพิ่งตื่นมาแล้วก็
ก่อนนอน ค่ะ
รับอะไรไม่ค่อยได้เพราะว่าปกติเขาจะมีปัญหาเรื่องของระบบลำไส้นะคะคือกินมากเกินไปก็ไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะก็พอก็เลยปรับเปลี่ยนมาให้กินก่อนนอนค่ะค่ะ
ค่ะ อื ม ค่ะ อ๋อ ก็แล้วแต่บุคคลด้วยใช่ไหมคะพี่เก่ง
ค่ะ ค่ะค่ะค่ะ
ใช่
คะอย่างน้องเนี่ยสะดวกทานตอนกลางคืนก่อนนอน
ค่ะ
ก็สามารถ
ค่ะ
นะคะ
ค่ะทานก่อนนอนได้เพราะว่าเอ่อจริงๆแล้วเนี่ยตัวผลิตภัณฑ์ตัวนี้เนี่ยไม่ไม่ได้จำกัดนะคะว่าจะต้องเป็นช่วงเวลาไหน
ค่ะ
อ๋อไม่จำกัดเลย
หรือว่าก่อนหรือหลังอาหารเพียงแต่ว่าอาจจะมีบางคนนะคะในเรื่องของกรดหรือแก๊สในกระเพาะเนี่ยไม่ต่างแตกต่างกันเราเลยเคยเจอบางเคสเท่านั้นเองนะคะที่ทานไปแล้วเกิดแก๊สที่มากขึ้น
ค่ะ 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 แล้วแต่ละบุคคลด้วย
ใช่เราก็เลยแนะนำให้ทานเป็นหลังอาหารนะคะซึ่งแต่ว่าก็หลายคนที่ทานก่อนนอนเนี่ยก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรก็ทำให้หลับสบายตื่นมาก็สมองปลอดโปร่งด้วย
อืม ก่อนนอนไม่เป็นไร ค่ะ ค่ะก็อยากจะให้พี่เก่งฝากอะไรถึงคุณผู้ชมนิดนึงนะคะไม่ว่าจะเป็นเอ่อเอ่อเรื่องของอายุนะคะน้อง
ค่ะ
ค่ะ
ทานได้นะคะแล้วก็คุณแม่ค่ะหลังจากที่ทานแล้วแบบว่าได้ได้รับความเปลี่ยนแปลงของชีวิตที่ดีขึ้นเพราะว่าการทำงานของสมองที่ดีขึ้น
ค่ะก็อยากจะฝากนะคะว่าจริงๆแล้วเนี่ยในเรื่องของระบบสมองเนี่ยเป็นสิ่งที่สำคัญมากๆคือวันนี้เนี่ยนะคะถ้าเกิดว่าสมองของเราเนี่ยผิดปกติหรือว่าเกิดเสื่อมขึ้นมาทำงานไม่ได้เนี่ยค่ะต้องเรียกว่ากระทบนะคะต่อชีวิตประจำวันของเราแน่นอนไม่ใช่แค่แต่เราเพียงคนเดียวนะคะคนรอบข้างนะคะก็ต้องวุ่นวายกันไปหมดเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าวันนี้เรามีโอกาสนะคะได้มีผลิตภัณฑ์ที่มาช่วยเราในเรื่องของการดูแลแบบนี้นะคะเราก็ควรจะใส่ใจสุขภาพคือสมองเป็นส่วนสำคัญอยู่แล้วสั่งงานทุกอย่างในร่างกายนะคะมีโอกาสได้ดูแลนะคะอยากฝากทุกท่านนะคะได้มีโอกาสรับผลิตภัณฑ์ดีเบรมนะคะ
ค่ะ ค่ะ อื ม ค่ะแล้วให้คุณแม่กับน้องนิ้งฝากอะไรถึงคุณผู้ชมด้วยดีกว่านะคะเพราะว่าเป็นผู้ที่มีประสบการณ์ในการใช้ผลิตภัณฑ์ดีเบรมโดยตรงเลย
ค่ะก็อยากจะบอกว่าทุกวันนี้เอ่อเราดูแลสุขภาพเราไว้ก่อนนะคะเพราะว่าสิ่งสำคัญคือสุขภาพของเรานะคะการที่เราจะทำงานหรือหาเงินหารายได้เข้ามาในครอบครัวเนี่ยถ้าเกิดสุขภาพของเราไม่แข็งแรงหรือว่าไม่ดีพอเนี่ยมันก็เป็นอุปสรรคใช่ไหมคะก็อยากจะฝากว่าเอ่อเรามาเอ่อสรรหาสิ่งดีๆให้กับตัวเรานะคะก็จะทำให้ช่วยทำให้เอ่อเขาเรียกอะไรอะคุณภาพชีวิตของเราดีขึ้นนะคะค่ะ
ค่ะ อืม นะคะน้องนิ้งฝากอะไรถึงคุณผู้ชมไหมคะว่าน้องนิ้งเนี่ยนะคะแบบว่าได้รับผลเต็มๆเลยนะคะเป็นประโยชน์ต่อชีวิตในการศึกษาเล่าเรียนมากๆตอนนี้ป สาม นะคะได้รับเกรดเฉลี่ย สี่จุดศูนย์ศูนย์ นะคะบอกอะไรคุณผู้ชมนิดนึง
ค่ะ ก็อยากจะให้กินผลิตภัณฑ์ดีเบนนะคะ เพราะว่ากินไปแล้วมันจะตื่นมาไม่เพลียค่ะ
แล้ววันนี้นะคะก็ต้องขอขอบพระคุณนะคะคุณแม่นากับน้องนิ้งมากๆเลยนะคะที่ช่วยแนะนำผลิตภัณฑ์ดีๆแบบนี้นะคะเล่าสู่กันฟังนะคะสำหรับคุณผู้ชมค่ะใครที่สนใจนะคะรู้จักสรรพคุณและคุณประโยชน์ของดีเบรมแบบนี้แล้วอยากจะรับประทานบ้างสนใจก็โทรติดต่อที่เบอร์ที่ขึ้นด้านล่างนี้ได้เลยนะคะ
คุณคงไม่อยากเป็นผู้สูงอายุที่สมองเสื่อมในวันข้างหน้าใช่ไหมครับ มาเริ่มต้นเพิ่มพลังความจำของคุณ ดูแลสมองด้วยสมุนไพรธรรมชาติกับผลิตภัณฑ์เสริมอาหารดีเบรม ที่สกัดจากพันไม้เลื้อยบราโคพามอนนิเลีย จากประเทศอินเดีย โดยการค้นคว้าวิจัยพบว่าช่วยฟื้นฟูสมอง ลดความเสี่ยงของการเป็นอัลไซเมอร์ รักษาโรค เอ ดี เอช ดี ในเด็ก ช่วยเพิ่มสมาธิ ลดความเครียด เพิ่มความสดใสให้กับชีวิตคุณ ดีเบรม ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารคุณภาพสูงจากประเทศอินเดีย
สนใจสั่งซื้อผลิตภัณฑ์โทร NV Shopping ศูนย์ เก้า หนึ่ง สี่ ศูนย์ สี่ แปด หนึ่ง สอง เก้า และ ศูนย์ เก้า หนึ่ง สี่ ศูนย์ สี่ แปด หนึ่ง สาม ศูนย์
NV Shopping ขอร่วมเป็นหนึ่งในความสำเร็จของคุณ ด้วยการให้ผลิตภัณฑ์ของคุณได้นำเสนอความมหัศจรรย์อย่างเต็มที่ และเปิดช่องทางการโปรโมทผลิตภัณฑ์ของคุณให้เป็นที่รู้จักมากขึ้น ร่วมนำเสนอผลิตภัณฑ์ของคุณกับรายการ NV Shopping โทร ศูนย์ เก้า หนึ่ง สี่ ศูนย์ สี่ แปด หนึ่ง สอง เก้า หรือ ศูนย์ เก้า หนึ่ง สี่ ศูนย์ สี่ แปด หนึ่ง สาม ศูนย์